สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้โค้ชเตี้ยจะมาวิเคราะห์ การแข่งขันฟุตบอลยูโรนะครับเขาเรียกว่า เป็นยูโร สองพันยี่สิบ นะครับคู่ระหว่าง ทีมชาติฮังการีพบกับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับโอ้โหซึ่งตอนนี้ ถือว่ามาเป็นแมตช์ที่สองนะครับของกลุ่มนี้นะครับถือว่ากลุ่มนี้นะครับถือว่าเป็น นัดที่สองที่สำคัญมากนะครับซึ่งคู่นี้ครับจะเตะที่ประเทศฮังการีครับสนามบุสกัสอารีนานะครับของประเทศฮังการีกรุงบูดาเปสต์นะครับซึ่งคู่นี้ครับจะทำการเตะเวลา ยี่สิบนาฬิกาหรือสองทุ่มตามเวลาของประเทศไทยนะครับ เราเรามาเช็คฟอร์ม นัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับทีมชาติ ฮังการีนะครับแพ้ทีมชาติโปรตุเกสศูนย์ประตูต่อสามนะครับถือว่าครึ่งแรกเล่นได้ดีนะครับคือยันเสมอกับทีมชาติโปรตุเกสรองแชมป์เก่าเออขออภัยครับแชมป์ เมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ ศูนย์ประตูต่อสามโดนยิงสาม สามลูกครับจากคริสเตียโนโรนัลโดที่ทำสองประตูนะครับ ส่วนทีมชาติฝรั่งเศสนะครับนัดล่าสุดนะครับของกลุ่มนี้นะครับ เอาชนะทีมชาติเยอรมันนะครับที่สนาม อาริอันอารีนาที่กรุงมิวนิกครับประเทศเยอรมันครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการทำเข้าประตูตัวเองของแมสฮุมเมลนะครับ ซึ่งสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับ เราเรามาดูทีมเจ้าบ้านฮังการีนะครับที่ได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพนะครับของกลุ่มนี้นะครับ ตอนนี้นะครับถือว่าทีมชาติฮังการีครับรอทดสอบความฟิตของโรนันสไลนะครับซึ่งเป็นกองหน้าตัวเก่งครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับแมตช์ที่เจอกับทีมชาติโปรตุเกสนะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นๆนะครับน่าจะ ลงสู่สนามกันครบนะครับ นักเตะ ที่ถือว่าเล่นได้ดีนะครับถือว่าเป็นขณะที่โดมินิก โซบ็อกซ์ไลนะครับกองหน้าจากซาบวกก็ยังไม่หายเจ็บถือว่า วันนี้นะครับฮังการีถือว่าค่อนข้างพิการพอสมควรนะครับในแผงเกมรุกนะครับ ส่วนนักเตะอย่างอื่นๆคืออดัมซาไลนะครับแล้วก็โรนันซาไลที่ว่าต้องเช็คความฟิตนะครับ ส่วน นักเตะอย่างพวกอาราดิก้าซาไลกองหลังก็ยังลงนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูครับปีเตอร์คูรัสซี่นะครับของทีมชาติฮังการีนะครับ ส่วนทีมชาติฝรั่งเศสครับของกุนซือเดดิเย่เดชองครับตอนนี้นะครับ เดชองครับถือว่าต้องรอเช็คความฟิตกองหลังตอมจอมเก่งคือพวกเบนจามินปาวานนะครับแบ็คขวาที่เจ็บในเกมพบกับทีมชาติเยอรมนีนะครับโอ้โหก็ถือว่าฝรั่งเศส ถึงแม้ว่าปาวานจะเจ็บแต่แบ็คขวาคนอื่นก็สามารถลงสู่สนามได้นะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นๆคาดว่าจะลงสนามทั้งหมดของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ นำทีมด้วยนะครับผู้รักษาประตูครับฮูโก้ยอริสนะครับ ผมตอนนี้ผมยังให้เบนจามินปาวานนะครับเล่นอยู่แบ็คขวานะครับส่วนคู่กองหลังนะครับคือเป็นราฟาเอลวารานกับ ปิสเนลคิมเพนเบ้นะครับส่วนกองกลางคือเป็นลู ลูก้าอักนอนเดสครับไอเดนราบิโอนะครับแล้วก็เอ็งโกโลกองเต้พอปอกบานะครับอาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับเพราะว่า ฟุตบอลรายการนี้มันเตะเยอะนะครับแล้วก็สามประสานในแดนบนคืออองตวนคริสมันคาริมเบนเซม่าแล้วก็คิเรนเอ็มเบเบ้นะครับ ทีมฮังการีนะครับถือว่าเป็นทีมที่เล่นได้ดีครับแมตช์ที่เจอกับทีมชาติโปรตุเกสในนัดแรกนะครับเพราะว่าครึ่งแรกก็ยันเสมอโปรตุเกสศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับถือว่า ฮังการีนะครับจะเสียสมาธิไม่ได้แมตช์ที่กับเจอกับทีมชาติโปรตุเกสถ้าเสียสมาธิคุณก็โดนพวก นักเตะอย่างดาวดังอย่างคาริมเบนเซม่าอองตวนกรีซมันหรือว่าเอ็มเบเบ้เนี่ยพร้อมที่จะทะลวงไส้พร้อมที่จะทำประตูได้ตลอดเวลา นะครับ ส่วน ฝรั่งเศสครับแมตช์ที่เอาชนะเยอรมันก็ถือว่าเป็นโชคช่วยของฝรั่งเศสด้วยที่แมตต์ฮุมเมลทำเข้าประตูตัวเองนะครับ จากการตามแท็กติกเนี่ยผมคิดว่าในรูปเกมของลักษณะต่างๆเนี่ยทีมชาติ ฮังการีคุณต้องมาแบบรัดกุมและก็เน้นสวนกลับเพราะว่าถ้าจะไปเปิดหน้าแรกกับทีมชาติฝรั่งเศสถือว่าจะโดนฝรั่งเศสยิงแน่นอนนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับถือว่าเป็นคู่ที่ ถามว่ารายการเนี่ยอันดับสามที่ดีสุดสี่กลุ่มจะได้เข้ารอบถ้าฝรั่งเศสชนะฝรั่งเศสจะตีตั๋วเข้ารอบสู่รอบสิบ หกทีมสุดท้ายได้อย่างแน่นอนครับคือรอบน็อกเอาท์ นะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องมาลองดูว่า ทีมชาติฮังการีจะเก็บแต้มได้ไหม ถ้ามีหนึ่งแต้มทีมชาติฮังการีก็ต้องไปวัดแมตช์สุดท้ายนะครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นงานหนักหนาสาหัสที่จะต้องไปเจอเยอรมันนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคร้ายของทีมชาติฮังการีเหมือนกันนะครับที่ได้อยู่สายเดียวกับโปรตุเกสฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมนีนะครับ คู่นี้โค้ชเตี้ยฟันธงอยู่ที่ฝรั่งเศสเอาชนะทีมชาติฮังการีสองประตูต่อศูนย์ฟันธงนะครับ ในท้ายที่สุดนะครับช่องเรามีสามช่องทางให้รับชมคือมี Facebook มี YouTube มี Blockdit นะครับอย่าลืมครับ The Mustard Seed FC นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้เยอะครับเพื่อให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ดีๆต่อไปและอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม